สาวน้อยน่ารักไซมินิ
ทั้งร้องเพลง ละคร หนัง ละครเวที คือเรียกได้ว่าทำทุกอย่างอะในวงการบันเทิงเนี่ยน้องทำหมด คือทุกคนอะเหมือนถามว่าเป็นติ่งโมเนะจังเหรอคะ ถึงแบบทำแต่เสื้อออกมา
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไดสกิ
เจดราม่า
พลัส พี่สาว
น้องสาว
อ่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวน้อยน่ารักไซมินิคนหนึ่งที่แบบเธอทั้งมีความสามารถทางด้านการแสดง ร้องเพลงก็เพราะ แถมยังเป็นนักพากย์ด้วย
ความน่ารักน่าเอ็นดูของเธอเนี่ยทำให้แบบใครหลายๆคนจะต้องตกหลุมรัก รวมถึงพวกเราด้วย
ใช่
ใช่ ซึ่งคนนั้นก็คือ คามิชิราอิชิโมเนะจัง
เย
เย้
อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยละกันเนาะ คามิชิราอิชิโมเนะจังเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี ก็คือตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ที่เราอัดคลิปกัน ถ้าใครดูหลังจากนี้ก็ไปบวกลบกันเอง
อืม
เธอเนี่ยเกิดที่จังหวัดคาโกชิมะ ก็คือเป็นเมืองทางตอนใต้ของญี่ปุ่น มีน้องสาวคนนึงด้วย เป็นนักร้องนักแสดงเหมือนกันชื่อว่าโมกะ คุณพ่อของเธอเนี่ยเป็นอาจารย์สอนอยู่ในคณะสังคมศาสตร์ส่วนคุณแม่ก็เป็นครูสอนเปียโน
อืม
ทำให้เธอเนี่ยได้เรียนเปียโนตั้งแต่อายุสามขวบเลย
อ่ะที่มาของชื่อโมเนะก็ประกอบด้วยคันจิสองตัวนี้ใช่ไหม
อืม
ก็เป็นชื่อที่คุณแม่ตั้งให้ เพราะว่าอยากให้คุณลูกเนี่ยรักเสียงเพลง อย่างคำว่าโมะอันเนี้ยคือมาจากโมเอรุที่แปลว่าทำให้หลงไหล เหมือนแบบโมเอะโมเอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
เออ
ส่วนเนะอันเนี้ยก็คือโอโตะที่แปลว่าเสียงอืม
ก็คือรวมกันแล้วแปลว่าหลงไหลในเสียงเพลง
ใช่
ชื่อดีมากเลยอะ
เออ ซึ่งเกิดมาก็แบบเป็นอย่างนั้นจริงๆนะตอนนี้เออ
ใช่
แล้วก็เหมือนชื่อเนี่ยจะไปพ้องเสียงกับศิลปินจิตรกรท่านหนึ่งก็คือโกลโมเน่ชื่อนี้อ่านอ่านอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเพราะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ
เป็น อืม
เออ ถ้าอ่านผิดขออภัย
ก็คือเป็นศิลปินชาวฝรั่งเศสที่แบบวาดรูปแนว Impressionist
นั่นแหละก็คือทำให้ชื่อมันดูแบบอ่ะคนต่างชาติเรียกก็ได้เหมือนกัน โอ้โหแบบกะให้ลูกโกอินเตอร์ตั้งแต่เด็กเลยจ้า
เออ ตั้งแต่เกิดเลย
เออตั้งแต่เกิดเลย อ่ะส่วนชื่อน้องสาวเนี่ยก็เหมือนกัน โมกะก็ประกอบด้วยคันจิสองตัวนี้ อันข้างหน้าเหมือนเดิม ส่วนอันข้างหลังคะตัวนี้ก็คือเป็นตัวอุตะเนาะที่แปลว่าเพลง
อืม
โอ้โห คือแบบชื่อคล้องจองกันมาก โมเนะโมกะ
ใช่
อ่ะตอนอยู่ท้องแม่เนี่ย
โอ้โห เราเล่าถึงขนาดนั้นเลย
เอออ้าวก็ประวัติเขาเขียนฉันก็ต้องเล่า ตอนอยู่ท้องแม่เนี่ย คือแม่เขาก็บอกว่าให้ลูกฟังเพลงมาตลอดเลยแบบทำบรรยากาศรอบตัวให้มีแต่เสียงเพลง
อืม
ให้ลูกฟังเพลงตั้งแต่อยู่ในท้อง นอกจากนี้เนี่ยโมเนะก็ยังเป็นเด็กที่มีพัฒนาการทางด้านภาษาและการพูดที่แบบเร็วมาก คือสองขวบเหมือนแบบพูดได้แล้ว แล้วก็ร้องเพลงได้แล้วเลย ตอนปหนึ่งอ่ะคุณแม่ก็เห็นแววว่าโมเนะโมกะชอบเรียนดนตรีชอบร้องเพลงมาก ก็เลยไปส่ง
อืม
เรียนโรงเรียนดนตรีในคาโกชิมะ
อืม
และที่นั่นค่ะก็ได้พบเพื่อนร่วมรุ่นคนหนึ่ง
อืม
นั่นก็คือมิยาวากิซากุระ
อ๋อ
เออ ที่อยู่ สี่สิบแปด กรุ๊ปนะ
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ปหนึ่งเลย
เออ
สุดยอด
ใช่คือแบบเป็นรุ่นเดียวกัน ตอนนี้ก็ดัง
ดังทั้งคู่เลย
ดังทั้งคู่เลย เออ โรงเรียนนี้สอนดีจัง
<laughs> ในวัยเด็กอ่ะก็มีช่วงหนึ่งที่คุณพ่อเนี่ยจะต้องย้ายไปที่โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นที่เม็กซิโกทำให้ทั้งครอบครัวก็ได้ไปเม็กซิโกด้วยกันหมดเลย
อืม
ก็คือจะเป็นช่วงตอนประมาณปสามถึงปห้าของโมเนะอืมทำให้แบบโมเนะเนี่ยได้ภาษาอังกฤษด้วยเก่งถึงแบบระดับสองแล้วก็สามารถพูดภาษาสเปนได้ระดับหกด้วยนะแล้วก็เม็กซิโกเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยแบบเสียงเพลงการแสดงความบันเทิงต่างๆทำให้โมเนะอะซึมซับวัฒนธรรมนั้นอะเข้ามาในตัวด้วย
ตอนมหนึ่งเนี่ยโมเนะกับโมกะเขาก็แบบเหมือนมีแววต่างๆมากมาย
อืม
ครูที่โรงเรียนสอนดนตรีของเขาเนี่ยก็เลยแบบแนะนำให้ทั้งคู่อะไปลองออดิชั่นในงาน Cinderella Audition
อืม
ปี สองพันสิบเอ็ด ของ Toho Entertainment ก็คือแบบเป็นค่ายหนังใหญ่เลย ที่นั่นแหละก็ทำให้โมกะน้องสาวนะ ชนะเลิศ
โอ้โห
เออ อ่ะ เห็นจากภาพก็คือแบบใส่ผ้าคลุมใช่ไหม ก็คือแบบเออได้รางวัลชนะเลิศ
เออ
ส่วนโมเนะเนี่ยได้รางวัลพิเศษของกรรมการ
อืม
อารมณ์แบบขวัญใจกรรมการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
เฮ้ยดูในภาพมีคนหน้าคุ้นๆอีกคนหนึ่งด้วยปะ
ใครเนี่ย ใครเนี่ย
ฮามาเบะมินามิจังโอ้รุ่นเดียวกันหมดเลยนะเนี่ย
โอ๊ยตายแล้ว เออ การออดิชั่นครั้งนี้ก็คือได้ดังหลายคนจริงๆอ่ะ เออแล้วก็การประกวดครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้ทั้งคู่อ่ะได้เข้าสังกัดของ
เออ
Toho Entertainment มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยจนถึงตอนนี้
อืม
大好き。
ช่วงแรกเนี่ยโมเนะกับโมกะก็ต้องแบบเดินทางไปมาระหว่างคาโกชิมะกับโตเกียวคือคิดดูดิแบบคาโกชิมะเนี่ยคือใต้สุดใช่ป่ะโตเกียวคือตรงกลางคือแบบโอ้โหไปไปมาๆนี่คือเหนื่อยนะ
อืม เออ นั่งชินคันเซ็นก็แบบหลายสายอะต่อไปเรื่อยๆ
เออ มันก็ต้องนั่งเครื่องบินไปเนาะทั้งคู่ก็เลยแบบย้ายมาอยู่โตเกียวเลยละกันเออก็ย้ายมาอยู่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคนทั่วไปเลยนะก็วิชาที่เธอเก่งก็คือภาษาอังกฤษอืมแน่นอนแล้วก็ส่วนวิชาที่แบบอ่อนก็คือวิทยาศาสตร์ตอนมหาวิทยาลัยเนี่ยโมเนะก็เลยเข้าคณะ
เออ อืม แน่นอน
School of Global Japanese Study ของมหาวิทยาลัยเมจิ
อืมมหาลัยดังด้วย
อืมก็แบบ ใช่เพื่อฝึกทักษะภาษาอังกฤษเพิ่มเติมด้วย
โอ้โห เด็กเก่งอะ
大好き。
อ่ะ มาพูดถึงผลงานกันบ้างดีกว่า เรียกได้ว่าคือมีผลงานหลากหลายด้าน
อืม
ทั้งร้องเพลง ละคร หนัง ละครเวที เล่น เอ็ม วี เล่นโฆษณาถ่ายแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
ทำมาเยอะมาก
ใช้ชีวิตคุ้มเหลือเกิน
เออ
แล้วดูเทียบกับพวกเรา <laughs> อ่ะ ก็คือเรียกได้ว่าทำทุกอย่างอะในวงการบันเทิงเนี่ยน้องทำหมด โมเนะเนี่ยได้เล่นละครเรื่องแรกตอนปี สองพันสิบเอ็ด เรียกได้ว่าออดิชั่นครั้งนั้นจบปุ๊บได้งานนี้เลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อืม
แต่ก็คือได้เล่นละครไทกะนะคะ ที่เป็นแบบย้อนยุคหน่อย อ่า เรื่องโกฮิเมตาจิโนะเซนโกกุ มาในตอนท้ายเลยของเรื่อง ซึ่งมาเป็นแบบบทเจ้าหญิงตัวน้อย
โหน่ารัก
เออในรูปแบบน่ารักมากเลย ทำไมแบบตัวเล็กอะน่าเอ็นดู <laughs> ชอบ
เออ
จากนั้นในปี สองพันสิบสอง เนี่ยก็ได้เริ่มเล่นละครเวที แบบบทเล็กๆน้อยๆเหมือนกัน เออ ในละครเวทีเรื่อง King and I
อื
อ่ะแล้วในปีเดียวกันเนี่ยเขาก็ได้พากย์อนิเมะเรื่อง Wolf Children แต่ว่าก็ยังคงเป็นแบบบทตัวประกอบเหมือนเดิม
แต่ที่คนไทยส่วนมากจะรู้จักโมเนะเนี่ยก็คือจะรู้จักจากการพากย์เสียงอนิเมะชื่อดังเรื่อง Your Name ในปี สองพันสิบหก
อืม
เป็นอนิเมะที่แบบดังไปทั่วโลกเลยเนาะชมเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบเป็นอนิเมะที่ดีมากๆ ในเรื่องก็มีคามิกิริวโนสุเกะพากย์เสียงเป็นพระเอกด้วย
これってもしかして。
俺たちは夢の中で入れ替わってる？
มีเพลงประกอบอนิเมะของวง แรดวิม คุณโนดะโยจิโร่นักร้องนำของวงเนี่ยก็เคยกล่าวถึงโมเนะว่าเสียงของเธออะเพราะราวกับผ้านวมมาห่อหุ้มร่างกายยามร่างกายเหนื่อยล้าแบบโอ้โหคือแบบว่าแบบ
ชมขนาดนี้เลยอ่ะ
เออ อบอุ่นเขาเรียกว่าอะไรแบบห่อหุ้มอ่ะ
อ่ะส่วนอาจารย์ชินไคมาโคโตะนะคะ เจ้าของผลงาน Your Name เนี่ยเขาก็แบบเคยให้คอมเมนต์ถึงเสียงของโมเนะว่า
อืม
เป็นเสียงที่แบบไพเราะชวนให้คิดถึง
อืม
เป็นเหมือนเข็มยาวเรียวที่ทิ่มแทงเข้ามาในรูหู แต่มีความอ่อนนุ่มทิ่มแทงมาลึกสุดถึงหัวใจ
โอ้โห
อะไรประมาณนี้
อาจารย์คมคายมาก
เออ นี่ตอนแปลก็แบบอะไรนะ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเสียงโมเนะคือเพราะมากจริงๆ
พูดถึงเพลงประกอบ Your Name นะคะ ในงานงานหนึ่งเนี่ย คุณโนดะวงแรดวิมเนี่ย เขาก็ได้เชิญโมเนะจังเนี่ยขึ้นไปร้องเพลงกับเขา
อืม
僕らタイムフライヤー時を駆け上がる。
ชื่อเพลง นันเดโมไนยะ เมื่อกี้ที่ดูกันไปอ่ะ โมเนะอ่ะ คือไม่ไม่ได้เตรียมตัวกันมาก่อนเลยนะ
คือร้องสดๆเลย
เออ เขายังแบบมาจูนสายกีตาร์มาจูนเสียงกันอยู่เลยก็เรียกว่าเพราะมาก
เออ
นั่นแหละ แล้วก็ทำให้หลังจากนั้นอ่ะ โมเนะได้เดบิวต์เป็นแบบมินิอัลบั้ม ซึ่งก็มีเพลงนันเดโมไนยะของ Movie Version เนี่ยเข้าไป
อืม
ในนั้นด้วย
อ่ะเรามาพูดถึงหนังกันบ้างดีกว่า ก็โมเนะเนี่ยก็เล่นแบบหลายบทบาทมากแบบตั้งแต่เป็นเพื่อนนางเอกยันยันมาเป็นนางเอก ก็อย่างเรื่องที่พวกเราชอบกันก็มีเรื่องจีฮยาฟุรุมีทั้งหมดสามภาคด้วยกัน ซึ่ง
อืม
โมเนะแสดงเป็นเพื่อนนางเอกนะนางเอกก็คือฮิโรเซะซูซุอืมก็คือในบทของโมเนะก็คือจะเป็นแบบเด็กเรียบร้อยในชมรมไพ่คารุตะของโรงเรียนคือจะแบบนัดมัดแกะสองข้างแล้วก็แบบชอบท่องกลอนญี่ปุ่นแล้วก็ใส่ชุดฮากามะอืมแบบดูน่ารักเรียบร้อยมาก
อืม อ่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเนี้ย ในที่สุดโมเนะก็ได้เป็นนางเอกกับเขาแล้ว
อืม
นั่นก็คือเรื่อง แอล ดี เค นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งประกบคู่ผู้ชายสองคน
อืม โอ้ยหล่ออ่ะ
คนแรกก็คือซึกิโนะโยสุเกะนะคะ เป็นพระเอก
<laughs> อืม
ส่วนพระรอง เรียกว่าพระรองดีไหมเนี่ย ไม่ได้นะ
แต่เป็นพระเอกในใจเรา <laughs>
โอ้ยตายแล้ว นั่นก็คือโยโกฮาม่าริวเซคุงนั่นเอง
ใส่หัวใจใส่หัวใจ
ใส่หัวใจเข้าไปเยอะๆ เรื่องย่อก็คือโมเนะกับโยสุเกะเนี่ยเขาก็คบกันแล้วแหละ แล้วเขาก็เออมาอยู่ห้องเดียวกัน แต่จู่วันหนึ่งเนี่ยพระรองอย่างริวเซก็กลับมาจากต่างประเทศ คือเป็นญาติกับพระเอก กลายมาต้องแบบมาอยู่ด้วยกันสามคนในห้อง ไปหาดูเพลงประกอบของเรื่องเนี้ยก็เป็นเพลงที่เราชอบเหมือนกันนะชื่อเพลง
อืม
Happy End
โมเนะอะก็คือเป็นคนร้องเพลงประกอบนี้เองด้วย
きで好きで好きなの。
แล้วก็เพิ่งปล่อย เอ็ม วี มาไม่นานนี้เอง
เออ พระเอก เอ็ม วี ก็คือเนี่ยแหละพระเอกของเรื่องนี้
ใช่ โยสุเกะคุง ก็จริงๆอ่ะดู เอ็ม วี แล้วมันเหมือนเป็นภาคต่อของเรื่องหนังเรื่องนี้เลยเนาะ แอล ดีเคอ่ะ
เออน่ารักอ่ะ ฟินมากเลย
大好き。
มาพูดถึงผลงานด้านละครกันบ้าง ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเริ่มเล่นจากละครไทกะใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้นก็มีแบบเล่นละครมาบ้างปะปาย จนในที่สุดก็มาดังเป็นพลุแตกเลย จากละครเรื่อง koi wa tsuzukuyo dokomademo
เอ้ย
อ่ะ พูดชื่อญี่ปุ่นหลายคนอาจจะไม่คุ้นว่ามันคืออะไร <laughs> แต่คืออ่ะที่คนไทยรู้จักกันว่าหมอเทนโด
อ่า
อ่ะ เรื่องหมอเทนโดนั่นแหละเออรู้จักทันที
รู้จักทันทีเลย
โมเนะจังก็เล่นเป็นนางเอกใช่ไหม เด็กน้อยที่มีความฝันอยากจะพบเจอคุณหมอ แล้วก็แบบตั้งใจเรียนจนกลายเป็นนางพยาบาล เออ ก็แบบได้พบคุณหมอในที่สุด
อืม
คือโมเนะจังเนี่ยตีบทแตกมาก จนทำให้แบบคนญี่ปุ่นทุกคนที่ได้ดูเรื่องนี้เนี่ยแบบหลงรักนางเอกสาวน่ารักคนนี้ขึ้นมาเลย
เออ เอ็นดูอ่ะ
นี่อย่างเสื้อที่เราใส่ตอนนี้ก็คือเสื้อจากเรื่องหมอเทนโดเนี่ยแหละ แต่ว่าคือเสื้อก็ขายหมดแล้วนะ แต่ว่าใครสนใจเราก็ยังมีโปสการ์ดของเรื่องนี้ขายด้วยนะคะ
ขายเก่งอะอ่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่
tie-in tie-in
inbox ของเพจนะคะ อ่ะ ส่วนในปีถัดมาก็คือปีนี้นั่นแหละ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
โมเนะจังก็ได้เล่นเป็นนางเอกเรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่อง Oh My Boss koi wa bessatsu de
อืม
เหมือนเสื้อที่ดิฉันใส่อยู่นะคะ
อ่ะ มีเสื้ออีกแล้วจ้า
<laughs> คือทุกคนอ่ะเหมือนถามว่าเป็นติ่งโมเนะจังเหรอคะ ถึงแบบทำแต่เสื้อออกมาใช่ค่ะ
เออ <laughs>
<laughs> ตอบเลยว่าใช่ค่ะ
คือดู คือดูน้องไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกแบบ เอ้ย น้องน่ารัก น้องน่ารัก แบบน่าติดตามอะไรเงี้ย
อืม
เออ กลายเป็นติ่งโดยที่ไม่รู้ตัวเลยอ่ะเออ
ใช่ ก็คือเรื่อง Oh My Boss เนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับโมเนะจัง เป็นคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตธรรมดาไปเรื่อยๆแต่ว่าดันต้องมาแบบทำงานกับบอสสุดโหด
อืม
เป็นแบบ devil เป็นปีศาจเลย แต่ว่ามันก็ทำให้เขาได้เติบโต แล้วก็แบบเข้าสู่สังคมทำงานที่แท้จริงอะไรอย่างนี้อืม
อืม
เป็นเรื่องที่ดีมากเลย อยากจะแนะนำให้ดูนะคะ
ใช่
อ่ะ และแน่นอนว่าถึงเราจะขายเสื้อหมดแล้วเหมือนกันนะคะเราก็ยังมี
แต่ เราก็ยังมีโปสการ์ดอีกแล้วนะคะ <laughs> สามารถติดต่อได้ที่เพจได้เลย
ขายอินเก่งมาก ขายเก่งเหลือเกิน
ขายของขายของ วาดเองเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
大好き。
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับประวัติของคามิชิราอิชิโมเนะจัง ก็ต่อจากนี้น้องก็คงยังจะมีผลงานต่อไปอีกเรื่อยๆแหละ แล้วเราก็จะติดตามดูน้องตลอดไป ส่วนใครที่อยากติดตามน้องก็สามารถไปกด follow ไอ จี กับ Twitter ได้เลย แล้วก็จะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอเนาะ
ครั้งหน้านะคะ อยากให้เราเล่าประวัติดาราคนไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราให้ด้วยนะคะ
お願いします。
お願いします。สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
大好き。